สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งมีส่วนผสมแค่สองอย่างเองนะคะ ใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงธนาคานะคะ ในส่วนของผงธนาคามีขายตามเซเว่นเลยนะคะ ผงธนาคาเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเขาจะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ผงธนาคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ผงธนาคาต่างประเทศไม่มีขายนะคะ ส่วนตัวสั่งกับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีน้ำกุหลาบใช้เป็นน้ำแร่น้ำเปล่าธรรมดาได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นนมได้เลยนะคะ ทุกคนในส่วนของน้ำกุหลาบเขาจะ ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ลดอาการเกิดสิวลดอาการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำลดความหมองคล้ำบนใบหน้าของเราเลยนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน เราจะไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ เทลงไปเลยค่ะ กะเอาปริมาณเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครจะพอกหรือ จะพอกไว้ทั้งคืนก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้ตื่นเช้ามาแล้วค่อยล้างหน้าออกก็ได้เลยนะคะ หรือจะพอกธรรมดา ก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของสูตรนี้นะคะ พอกทั้งวันเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ สังเกตชาวพม่านะคะ เขาจะนิยมใช้ผงธนาคาพอกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เพราะว่าเขาปกป้องปกป้องแสงแดดนะคะ ทุกคน ให้เราตีเขาเข้ากันเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ไม่ข้นหรือไม่เหลวนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้มือขัดขัดวนๆให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ขัดประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ พอเราขัดเสร็จเราก็พอกทับไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ ใครจะพอกแบบนี้ทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาแล้วค่อยล้างหน้าออกก็ได้เลยนะคะ